สิบอันดับนักรบในจีนที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ อันดับหนึ่ง กวนอู กวนอูเป็นหนึ่งในห้าขุนพลของรัฐสุภาพบุรุษก๊กในยุคสามก๊ก เขาเป็นที่รู้จักในด้านความจงรักภักดีและความกล้าหาญอย่างยิ่ง กวนอูมีลักษณะเด่นคือ มีหนวดเครายาวและถือทวนยาว และมีผลงานคือการป้องกันเมืองจิงโจวและการต่อสู้ที่เขาเฝิงที่ทำให้ศัตรูต้องเกรงกลัว นอกจากนี้เขายังมีบทบาทสำคัญในการก่อตั้งรัฐสุภาพบุรุษก๊ก อันดับสอง จางลู่ จางลู่เป็นขุนพลในรัฐเว่ยและเป็นหนึ่งในห้าขุนพลที่มีความสามารถสูงสุดในยุคสามก๊ก เขามีชื่อเสียงในด้านการรบที่เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญและมีผลงานคือการป้องกันจากการโจมตีของซุนกวนด้วยกองทัพที่น้อยกว่า ซึ่งเป็นการรบที่ทำให้จางลู่เป็นที่รู้จักในฐานะขุนพลที่สามารถรบได้เหนือชั้น อันดับสาม ลิโป้ ลิโป้เป็นนักรบที่มีชื่อเสียงจากยุคสามก๊ก เป็นที่รู้จักในด้านความสามารถในการรบที่ยิ่งใหญ่และความหล่อหลอมของเขา ลิโป้เคยเปลี่ยนข้างหลายครั้ง ในการต่อสู้ระหว่างขุนศึก ลิโป้มีผลงานคือการต่อสู้กับตั๋งโต๊ะและการเอาชนะหลายกองทัพในสงครามกลางเมือง ลิโป้มีทักษะในการต่อสู้และใช้ทวนได้อย่างชำนาญ อันดับสี่ ซุนวู ซุนวูเป็นนักยุทธศาสตร์และนักเขียนของศิลปการสงคราม ซึ่งเป็นหนังสือที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์การวางแผนการสงครามทั่วโลก ผลงานการเขียนหนังสือศิลปการสงคราม ซึ่งถูกนำมาใช้เป็นคู่มือการวางแผนการสงครามในหลายยุคหลายสมัย และมีอิทธิพลอย่างมากต่อการวางแผนยุทธวิธี อันดับห้า หยางเจียน หยางเจียนเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์สุย และนักรบที่สามารถรวมประเทศจีนเป็นหนึ่งได้อีกครั้ง หลังจากการแบ่งแยกยาวนานในช่วงยุค หกสิบ การสร้างความสงบเรียบร้อยในประเทศจีน และการปฏิรูประบบราชการ ทำให้ประเทศจีนกลับมามีความเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง อันดับหก หยางเจี๋ย หยางเจี๋ยเป็นนักรบจากราชวงศ์ซ่ง ที่มีชื่อเสียงในเรื่องความจงรักภักดีและความกล้าหาญ การรบกับชนเผ่าเหลียว และการปกป้องประเทศจากการรุกราน หยางเจี๋ยยังเป็นตัวแทนของความจงรักภักดีในประวัติศาสตร์จีน อันดับเจ็ด จูเก๋อเหลียง จูเก๋อเหลียงเป็นนักยุทธศาสตร์และที่ปรึกษาในรัฐสุภาพบุรุษก๊ก มีชื่อเสียงในเรื่องกลยุทธ์และการวางแผนการสงคราม ผลงานการวางแผนการสงครามที่ชาญฉลาด เช่น แผนการเผาเรือที่แดงตู และการใช้กลยุทธ์ต่างๆ เพื่อช่วยให้เล่าปี่สร้างอาณาจักรสุภาพบุรุษก๊ก อันดับแปด หานซิ่น หานซิ่นเป็นนักรบและนักยุทธศาสตร์ในยุคราชวงศ์ฮั่น ที่มีบทบาทสำคัญในการก่อตั้งราชวงศ์ฮั่น การช่วยเล่าปัง ก่อตั้งราชวงศ์ฮั่น และการชนะศึกหลายครั้งที่สำคัญ เช่น การรบที่ฉางผิง อันดับ เก้า หลี่ซื่อหมิน หลี่ซื่อหมินเป็นจักรพรรดิถังไท่จง และนักรบที่มีชื่อเสียงในยุคของเขา ผลงานการขยายอาณาจักรราชวงศ์ถัง และการต่อสู้กับชนเผ่าศัตรูต่างๆ เช่น การรบที่เสิงเจียง เพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่จีน อันดับ สิบ จางซานฟง จางซานฟงเป็นนักรบและผู้ก่อตั้งไทเก๊ก ซึ่งเป็นศิลปะการป้องกันตัวแบบนุ่มนวลของจีน ผลงานการพัฒนาและเผยแพร่ศิลปะการป้องกันตัวแบบไทเก๊ก ซึ่งมีอิทธิพลต่อสุขภาพ และการต่อสู้ในยุคปัจจุบัน ทั้ง สิบ คนนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์และผลงานที่ยิ่งใหญ่ในยุคของตนเอง พวกเขาไม่เพียงแต่มีความสามารถในการรบที่ยอดเยี่ยม แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศและวัฒนธรรมจีน